ท้องแรกเหรอสโหนน้อย แล้วเนี่ยหัวเองอะเข้าไปอยู่เสียที่ไหนล่ะ เองขึ้นไปนอนพักนะ เดี๋ยวข้าเนี่ยจะไปหาข้าวหาน้ำมาให้กิน ค่อยๆขึ้น
เอาแล้วนั่นจะพากุลาไปไหน
ข้าจะพากุลาไปดูคนงานเก็บผลไม้
นางอัปลักษณ์มันกำลังท้องกำลังไส้
ข้าจะไปดูคนงานเก็บผลไม้ของข้า เองทำงานไม่เสร็จ เองไม่สมควรได้กินนางอัปลักษณ์
ให้มันได้กินเถอะเจ้าค่ะ เห็นแก่เด็กในท้องของมัน
ยายแซม
ต่อไปนี้ถ้าทำงานไม่เสร็จก็ไม่ต้องกิน ไปสิเจ้าหนูน้อยไปทำงานต่อเร็วสิ ช้าอยู่ได้
กำหนักซะละมั้งนางสโหนน้อย ถึงต้องถูกเขากลั่นแกล้งเอาสารพัด
นายแม่เหนื่อยมาทั้งวันแล้วขึ้นไปนอนเอนหลังบนเรือนเถอะ วันนี้แกต้องทำให้เสร็จไม่งั้นไม่ต้องกินไม่ต้องนอน
ทำไมกุลาต้องทำแบบนี้กับเรา
แต่เพราะนายแม่ไม่ชอบความอัปลักษณ์ขององค์หญิงหากข้าไม่ทำเป็นเข้าข้างนายแม่ องค์หญิงจะมีที่คุ้มกะลาหัวอย่างนั้นเหรอ หรือองค์หญิงจะกลับวังหลวงดีล่ะ จะได้ไม่ต้องถูกนายแม่ข่มเหงรังแก
เราไม่มีทางทำให้เสด็จพี่ต้องอับอายขายพระพักตร์
ตอนนี้องค์หญิงคือนางอัปลักษณ์ที่น่าเกลียดน่ากลัว
ส่วนมเหสีสโหนน้อย ตายไปตั้งแต่วันที่เรือล่มคืนนั้นแล้ว
ไปตักน้ำให้เต็มโอ่งซะ ข้าอยากขึ้นไปพักแล้ว
เดี๋ยวเราตักน้ำเต็มโอ่งเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะไปบอก